ภาพนี้จะพามาดูต้นกำเนิดของเหตุการณ์ทั้งหมดในโยนกนคร นี่คือเทวดาชั้นพรหมครับ เราดูบรรทัดแรกที่ ซ้ายสุดคือสัพพเกสีพรหมอันนี้คือต้นต่อ อันนี้เป็นหัวหน้าหัวโจกนะครับ เพราะสัพพเกสีพรหมเนี่ยขอลงมาเกิดในช่วงนี้เพื่อปกป้องชาวลัวแล้วก็จะมาจัดการกับ ขอมดำ สัพพเกสีพรหมเนี่ยก็จะมีบริวารเยอะมากนะครับแน่นอนว่า ทางขวาถัดมาก็สุวรรณสอนพรหม ก็เป็นบริวารของสัพพเกสีก็ขอลงมาเกิดตาม อันธิกาพรหมก็เป็นบริวารของสุวรรณสอนซึ่งก็ศรัทธาในสัพพเกสีพรหม ก็ลงมาเกิดตาม เหล่านี้ลงมาเกิดตามกันหมดเลย มาเกิดยังไงก็ดูลูกศรนะครับสัพพเกสีพรหมนะครับลูกศรชี้มาว่าสมัยโยนกเนี่ยเกิดมาเป็นพรหมกุมาร สุวรรณสอนพรหมก็ตามมาแต่ตามมาเป็นใครเนี่ยในนิยายยังไม่เฉลยอันธิกาพรหมก็เกิดตามมาเป็นสิงห์นะครับวิภาดา เขาเกิดตามอันธิกาก็เกิดมาเป็นนวลนะครับ เห็นคำว่าอันธิกาพรหมกับวิภาดาพรหมอันนี้เป็นที่มาของคำว่าอันธิกาวิภาดา ซึ่งคนที่อ่านนิยายแล้วก็จะคุ้นละอันธิกาวิภาดาอันธิกาแปลว่ากลางคืนวิภาดาแปลว่ากลางวันนะครับ กลางวันกับกลางคืนจะอยู่คู่กันได้ไหมหรือว่าจริงๆมันเป็นของที่มันก็ต้องคู่กัน หรือว่ามันเป็นของที่ มันไม่ควรจะเจอกันนะเพราะว่ากลางวันคือมันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้อันนี้ แล้วแต่คนไปตีความกันเองแล้วกันขวาสุดคือโพธิกรพรหมอันนี้ก็ลงมาเป็นอีชื้นนะครับ ข้างล่างเป็นสมัยปัจจุบันเป็นใครอันนี้ก็คง รู้กันอยู่แล้วนะครับนิยายก็เฉลยอยู่แล้ว ในยุคโยนกนครเนี่ยมี ตำนานอยู่2ตำนานที่เรามาสรุปกันว่า2ตำนานนี้นะเป็นต้นเรื่องที่ทำให้เรื่องนี้สนุก2ตำนานของชาวรู้ก็คือ1ตำนานเณรน้อยกลับชาติมาเกิด2คือตำนานแม่หญิงอำไพซึ่งตำนานนี้จะเป็นชนวนกู้ชาติ เดี๋ยวจะมาฟังกันทีละตำนานว่ามันคืออะไร เริ่มต้นด้วยตำนานเณรน้อยกลับชาติมาเกิดเรื่องก็เล่ากันมาว่าสมัยพระเจ้ามังราย ซึ่งเป็นสมัยก่อนหน้าพระเจ้าพังคราชไปอีกมีเณรน้อยชาวลัวเนี่ย ถูกขอมดำกลั่นแกล้ง จะไปใส่บาตรที่ไหนขอมดำก็ไปยืนขวางบ้างไปเทบาตรทิ้งบ้างก็คือตั้งใจแกล้งเพราะว่าอะไรในนิยายเล่าว่าสมัยนู้นเนี่ย ขอมดำมีอำนาจมาก แล้วก็รบกันแล้วก็ชนะชาวลัวอยู่หลายครั้งแล้วก็ชอบเรียกชาวลัวว่าพวกทาสพอมีเณรน้อยมาบิณฑบาตก็เรียกเณรองค์นี้ว่าเณรขี้ทาส เณรถูกแกล้งก็ไม่มีข้าวกินไม่มีข้าวกินไม่รู้ทำไงก็เข้าไปในถ้ำแล้วก็ภาวนาจนขาดใจตายขาดใจตายปุ๊บก็ไปเป็นพรหมก็คือไปเป็นสัพพเกสีพรหมนี่เอง ฉะนั้นสัพพเกสีพรหมก็ตั้งจิตเลยว่า พวกขอม ถ้ากูเกิดมาอีกครั้งหนึ่งกูจะล้างมึงให้หมดเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่จะต้องลงมาเกิดก็ดูเลยว่าช่วงเวลานี้เหมาะสมฉันจะลงมาเกิดเป็นลูกของพระเจ้าพังคราชเพื่อจะกำจัดขอมให้หมดไปจากแผ่นดินโยนก